ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Guided Meditation นะคะของ Self Love Alchemy วันนี้คลื่นเสียงนี้เหมาะกับคนที่ต้องการกลับมาสู่ Abundance Mindset นะคะ การกลับมาขอบคุณตัวเอง การกลับมา Manifest ด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมข้างใน ก่อนที่จะเริ่มลองเริ่ม Set Intention ให้ตัวเองก่อนก็ได้นะคะว่าวันนี้เราอยากได้อะไรกลับไปผ่าน Meditation นี้ วันนี้เรื่องอะไรที่เราอยากกลับมาโฟกัสให้เขากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องที่เรากำลังต้องการความรู้สึกนี้อยู่ ลองไปพร้อมๆกันตามเสียงต่างๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลองนั่งหรือนอนในท่าที่เรารู้สึกสบาย ในท่าที่เรารู้สึกปลอดภัย Relax ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ปลายเท้า ข้อเท้า Relax สะโพก Relax หน้าท้อง Relax your heart ค่อยๆอนุญาตให้ตัวเองได้ช้าลง และให้วันนี้เราได้กลับมาอยู่กับร่างกาย อยู่กับหัวใจ อยู่กับลมหายใจ กลับมาสังเกตร่างกายค่ะ ตอนนี้หัวใจเราเต้นช้าหรือเต้นเร็ว สังเกตลมหายใจ ลองหายใจให้ลึกถึงกลางอก Breathe into your heart เวลาเราหายใจให้ลึกถึงกลางอกนะคะ นึกภาพเรากำลังเติมช่องว่างตรงกลางอก ช่องว่างนี้ให้เป็นเหมือนพื้นที่สำหรับพลังงานใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ to flow into your heart เมื่อทุกส่วนของร่างกายเราทิ้งลงสู่พื้นหญ้านุ่ม เดี๋ยวเราฝึกลมหายใจกันนิดนึงนะคะ ลองหายใจแบบ หก เจ็ด แปด หายใจเข้านับหก กลั้นลมหายใจนับเจ็ด และหายใจออกนับแปดนะคะ การหายใจแบบนี้ช่วยปล่อยพลังงานเก่าๆ สิ่งที่เราสะสมมาในแต่ละวัน ลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าให้ลึกก่อน หายใจออกยาวๆทางปากค่ะ ทีนี้หายใจเข้า หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลั้นลมหายใจ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลั้นลมหายใจ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลั้นลมหายใจ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจออก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลองทำด้วยตัวเองอีกสักสี่ครั้งนะคะ และทุกครั้งใน Sound Meditation ถ้าช่วงไหนความคิดเข้ามาเยอะเกินไป ให้กลับมาหายใจแบบนี้ได้ตลอดเลยนะคะ ค่อยๆกลับมาสู่ร่างกาย กลับมาสู่ลมหายใจ ค่อยๆสัมผัสถึงความรู้สึกของร่างกายค่ะ นึกภาพแสงสีเหลืองค่อยๆสว่างขึ้นและสว่างขึ้นจากตรงกลางอก แสงสีเหลืองนี้เต็มไปด้วย intention และพลังงานดีๆ ที่เราจะสร้างร่วมกันในวันนี้ แสงสีเหลืองนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนพระอาทิตย์ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพลังงาน แสงสีเหลืองนี้ค่อยๆสว่างขึ้นและสว่างขึ้น จนคลุมไปทั่วทั้งร่างกายเรา แสงสีเหลืองนี้ค่อยๆพาเราไปที่ทะเลกว้างใหญ่ นึกภาพปลายเท้าเปล่าของเราสัมผัสกับพื้นทราย ได้ยินเสียงคลื่นทะเล มองไปที่สุดขอบของทะเลพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้น เป็นเหมือนช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่ มองเห็นถึงความกว้างของทะเลตอนเช้า ความเงียบสงบที่มีแต่เราที่อยู่ในที่แห่งนี้คนเดียวในวันนี้ มองไปที่ทะเลกว้างใหญ่เต็มไปด้วยความ possibility new opportunity ในที่แห่งนี้ ความกว้างใหญ่ของทะเล และความกว้างใหญ่ของพลังงานเราในวันนี้ ได้ยินเสียงนกพร้อมกับคลื่นทะเลในตอนเช้า เดินเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้น เริ่มเห็นเป็นเปลือกหอยเรียงตัวกันเป็นมันดาลา วันนี้มีเปลือกหอยหนึ่งอันที่เรารู้สึกคอนเน็กมากที่สุดในวันนี้ ลองค่อยๆก้มหยิบเปลือกหอยบนพื้นทราย สังเกตสี สังเกตรูปร่างของเปลือกหอยที่เราหยิบขึ้นมาในวันนี้ และข้างในเปลือกหอยค่ะ มีกระดาษอันหนึ่ง ลองอ่านคำข้างในกระดาษนี้ เป็นคำที่เราอยากได้ยินมากที่สุดในวันนี้ อาจจะเป็นคำตอบข้างในจิตใจ คำปลอบประโลม หรือคำบอกรัก ลองอ่านคำในเปลือกหอยในใจสักสามครั้ง และสัมผัสถึงพลังงานดีๆที่ที่แห่งนี้อยากจะมอบให้กับเรา เปลือกหอยนี้เราสามารถนำกลับไปกับเราได้ อาจจะเป็นคำพูดที่เราต้องกลับมาบอกตัวเองให้บ่อยขึ้นในช่วงนี้ ทีนี้ลองเดินเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้น เดินจากทะเลกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความหวัง abundance ต่างๆ เดินเข้าไปทางป่าสน เต็มไปด้วยสีเขียวอุดมสมบูรณ์ ปลายเท้าเราเปลี่ยนเป็นเหยียบพื้นหญ้านุ่ม เห็นต้นไม้รอบๆ สัตว์ตัวเล็กๆ นก กระรอก ผีเสื้อ ค่อยๆเดินเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้นในป่าสนนี้ พอเดินเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้นนะคะ เริ่มเห็นเป็นเงาของคนคนหนึ่ง ลองค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เงาของคนคนนี้ พอเดินเข้าไปใกล้เงาของคนคนนี้ในวันนี้ วันนี้เขาเป็นตัวตนเราหนึ่งปีที่แล้ว วันนี้คนคนนี้เขามีดอกไม้หนึ่งดอกอยากจะมอบให้กับเรา สังเกตสีของดอกไม้ สังเกตรูปร่างของดอกไม้ และดอกไม้ค่อยๆบานขึ้นค่ะ ทำให้เราเห็นคำข้างในดอกไม้ เป็นคำที่เราอยากได้ยินจากคนคนนี้มากที่สุดในวันนี้ อาจจะเป็นคำที่บอกว่าเราก็มาได้ไกลมากแล้วนะ ความฝันแต่ละอย่างที่เรามีในปีที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังทำมันอยู่ หรืออาจจะสำเร็จแล้วก็ได้ บางทีเราอาจจะมัวยุ่งกับการมองเป้าหมายต่อไป ความฝันต่อไป จนลืมว่าเราก็ได้ทำตามความฝันต่างๆ จากตัวตนวัยเด็ก ตัวตนในอดีต ลองเอื้อมมือไปจับมือคนคนนี้หรือโอบกอดคนคนนี้ไว้ อะไรที่เราอยากบอกกับเขาในวันนี้ ลองใช้เวลานี้พูดกับเราดู อาจจะเป็นคำขอบคุณ คำบอกรัก สัมผัสถึงพลังงานที่เขามอบให้กับเราและคนคนนี้อยากจะพาเราเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้นในป่าสนนี้ ลองค่อยๆเดินตามเขาเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้นนะคะ สัมผัสถึงความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกเหมือนเรากลับบ้าน พอเดินเข้าไปลึกขึ้นและลึกขึ้นเริ่มเห็นเป็นเงาของคนอีกคนหนึ่ง ลองเดินเข้าไปใกล้เงาของคนคนนี้ วันนี้คนคนนี้เขาเป็นตัวตนในหนึ่งปีข้างหน้า ตัวตนในอนาคตเรา อะไรที่เราอยากถามเขา หรืออะไรที่เราอยากได้รับจากเขา ลองค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือหรือโอบกอดคนตรงหน้าเราไว้ได้ ใช้เวลานี้ connect กับเขาดู วันนี้คนตรงหน้าเราอยากจะถามเราว่า แล้วอะไรที่เราอยากจะดึงดูดขึ้นมา อะไรที่เราอยากจะเดินหน้าต่อ อะไรที่เราอยากหยุดทำ คนตรงหน้าเราในตอนนี้ยื่นเมล็ดหนึ่งเมล็ดให้กับเรา และถามเราว่า อะไรที่เราอยากปลูก ให้มันเกิดขึ้นในหนึ่งปีข้างหน้า ลองจินตนาการเป็นภาพก็ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่กับใคร และความรู้สึกอะไรที่กำลังเกิดขึ้นจากภาพตรงหน้าเรา อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ เรากำลังทำสิ่งที่กำลังสนุกอยู่ มีความสุขอยู่ อะไรคือคำว่าอุดมสมบูรณ์ในความรู้สึกเรา อะไรคือชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในแบบฉบับของเรา โดยที่ไม่ต้องฟังเสียงรอบข้าง สังคม หรือสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราต้องมีสิ่งนี้นะ ถึงจะดี ลองหยิบเมล็ดนี้นะคะ และ set intention กับตัวเอง นึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเรา และลองหาที่ว่างๆในป่าสนนี้ ในการค่อยๆวางเมล็ดนี้ลงบนดิน สัมผัสถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินของพื้นหญ้า และเชื่อว่าวันนี้เราได้ set intention ได้เริ่มปลูก intention นี้กับพื้นดินแล้ว ถ้าเรารดน้ำเขาด้วยคำพูดดีๆ ให้แสงเขาด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอ ต้นไม้นี้จะค่อยๆโตขึ้น เป็นต้นไม้ในแบบที่เราอยากให้เป็น รูปร่างที่เราอยากให้เป็น ลองมองดูต้นไม้ของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย สัมผัสถึงความรู้สึกของความฝันของตัวเอง ของเป้าหมายของเรา และดู เขาค่อยๆออกดอก บานขึ้น เขียวขึ้น เขาบอกว่าคุณสามารถสร้างอะไรให้เกิดขึ้นก็ได้ ถ้าคุณเชื่อในตัวเอง ถ้าคุณใน ถ้าคุณเชื่อในเมล็ดพันธุ์ที่ตัวเองปลูกลงไป ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทางปากยาวๆ สัมผัสถึงพลังงานที่เราได้เทเข้าไปในเมล็ดพันธุ์นี้ สัมผัสถึงลมเย็นๆ เป็นเหมือนเสียงกระซิบ ที่คอยไกด์เราใน chapter ถัดไปที่เรากำลังจะไปต่อ วันนี้ให้ตัวตนในอดีตเราและตัวตนในอนาคตเรา ค่อยๆพาเรากลับไปที่แสงสีเหลืองที่เรามาในตอนต้น เดินจากป่าสนกลับไปที่ทะเลกว้างใหญ่ ปลายเท้ากลับมาสัมผัสกับพื้นทรายอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกถึงความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของการเดินกลับ มองไปที่สุดขอบฟ้าเห็นพระอาทิตย์ที่ขึ้นมา เห็นทะเลที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความสนุกที่จะไปสร้างอะไรก็แล้วแต่ เห็นถึงเส้นทางของเราที่ไม่เหมือนกับคนอื่น ความต้องการ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่ไม่เหมือนกับใคร แต่เป็นในแบบที่เราอยากเป็นมากที่สุด เป็นในแบบที่จะทำให้เรามีความสุขที่สุด ค่อยๆดึงดูดชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นี้เข้ามาใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้น 'Cause everything is already inside of you.
วันนี้ตรงหน้าแสงสีเหลืองของเรามีกระจกบานหนึ่ง ลองมองตัวเองในกระจกบานนี้ อะไรที่เราอยากนำกลับไป ความรู้สึก คำพูดดีๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความรัก เปลือกหอยที่เราเก็บได้ในวันนี้ ลองเอาเขาใส่เป็นสร้อยคอที่ทุกครั้งที่เรารู้สึกหลงทาง สามารถกลับมาที่ความรู้สึกนี้ได้ตลอดเลยนะคะ สัมผัสถึงความฝันเราเมล็ดพันธุ์ของเราค่อยๆหยั่งรากลงลึกขึ้นและลึกขึ้นลงสู่ดิน และหลังจากวันนี้เราออกไปสนุกกับการสร้างสิ่งใหม่ๆ การทำสิ่งที่เรารัก และค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้น ในตัวตนที่เราอยากเป็น Everything you need is inside of you. เดินทะลุแสงสีเหลืองกลับเข้ามาที่ปัจจุบันขณะ เรามาสังเกตร่างกาย สังเกตลมหายใจ สังเกตความรู้สึกข้างในใจเรา ค่อยๆนำคุณค่านำพลังกลับมาที่หัวใจ และตกลงมาที่ฝ่ามือ สัมผัสถึงความรู้สึกอุ่นๆ ตรงฝ่ามือเราในวันนี้ พร้อมแล้วหรือยังที่จะไปทำความฝันนี้ให้เป็นจริง นำฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ ประกบกัน ถูฝ่ามือให้เกิดความร้อน แล้วค่อยๆนำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบไปที่ใบหน้าดวงตานะคะ ส่งพลังงานดีๆที่เราได้สร้างร่วมกันในวันนี้ ส่งให้กับร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ Sending so much love and light. Namaste.